เป็นที่น่าจับตามองนะครับสำหรับแชมป์คนล่าสุดในรายการดวลเพลงชิงทุน ที่สามารถล้มแชมป์เก่าอย่างน้องเป้ได้ และคนนี้ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม และได้รับคำชมจากคณะกรรมการในการตัดสิน และน้องอำสาวจากจังหวัดอำนาจเจริญ บนเส้นทางการเป็นนักร้อง เคยประกวดร้องเพลง และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ที่ศูนย์วัฒนธรรม ชนเผ่าภูไทยบ้านคำเดือยอำเภอชานุมาน ในปี 2019 และเคยร่วมงานกับน้องแอ้มชลธิชาอีกด้วยนะครับ และต่อมาน้องอำได้ก้าวมาสู่เป็นหมอลำคณะขวัญใจแฟน โดยอาชีพของคุณพ่อก็จะเป็นเกษตรกรเป็นหลักนะครับ และน้องอำก็ไม่เคยทิ้งการเรียน และกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัย ปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาวิทยาลัย มหาสารคามนะครับ และสำหรับจุดเริ่มต้นของการร้องเพลง ก็จะเป็นงานประกวดร้องเพลงประจำตำบล และคุณครูเป็นผู้สนับสนุน คุณแม่เป็นคนดูแล และช่วยซ้อมในการแข่งขันนะครับ น้องอำได้อันดับหนึ่งอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และสำหรับเป้าหมายของน้องอำนั่นก็คือ อยากแบ่งเบาภาระของครอบครัว สู้เพื่อทุกคนในครอบครัว สามารถล้มแชมป์เก่าอย่างน้องเป้ได้ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว น้องอำ น้องแอม สาวจังหวัดอำนาจเจริญทั้งสองคน มาสร้างตำนานในรายการ น้องแอม สามารถล้มแชมป์เก่า 45 สมัยอย่างนนท์ และก้าวมาสู่การเป็นศิลปินของ GMM Grammy Gold ได้สำเร็จ เพราะความเมตตาจากผู้ใหญ่ทุกท่านช่วยสนับสนุนและจนประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกท่านได้เห็นทุกวันนี้นะครับ และน้องอำก็คือแชมป์ใหม่ล่าสุดที่น่าจับตามองอีกคน ว่าจะก้าวผ่านผู้เข้าแข่งขันในรายการไปได้กี่สมัย และตอนนี้น้องอำก้าวมาสู่แชมป์ในสมัยที่ 2 แล้วนะครับคุณผู้ชม และเส้นทางการทำตามความฝันยังอีกยาวไกล ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับน้องอำทำตามความฝันได้สำเร็จด้วยนะครับ และจะมีคอมเมนต์จาก FC แฟนคลับของรายการดวลเพลงชิงทุน ต่างชื่นชอบน้องอำอย่างคอมเมนต์นี้นะครับ ร้องดี แก้วเสียงดีครบเครื่อง สมควรแล้วที่ชนะ3เสียง สมกับแชมป์จริง ฟังท่อนแรกรู้เลย นี่คือแชมป์คนใหม่ เสียงดีจริงอำเพื่อนแอม ของแท้ ร้องคู่แอมประจำที่มีงานที่โรงเรียน เวทีงานต่างๆ เก่งครับ น้องอำอรัญญา น้องอำมาเต็ม เสียงใส วัยรุ่น คงความไพเราะเช่นเดิม เฉียดกันตรง ความสด สุดยอดทั้งคู่จ้า และ FC แฟนคลับยังได้ชมน้องอำอีกด้วยว่า เสียงเหมือนแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร น้องแอมสองและนี่แหละครับคือคำชม และเสียงจาก FC แฟนคลับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในรายการดวลเพลงชิงทุน ว่าน้องอำมีความใช่ มีความเหมือน ทั้งแก้วเสียงที่ใสและสดกว่าทำเอาคณะกรรมการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้ขนาดนี้ อย่างครูสลายังให้คำชมน้องอำและถูกใจครูสลามากเลยทีเดียวนะครับ หรือแก้วเสียงของน้องอำคือคนที่ครูตามหาก็เป็นไปได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดสำหรับแชมป์ใหม่ในรายการดวลเพลงชิงทุน ที่หลายคนจับตามองกับเส้นทางของแชมป์อยู่ในณขณะนี้ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมว่าน้องอำมีความสดมาก เสียงใส และอีกอย่างคือขึ้นอยู่กับเพลงที่น้องอำใช้ร้อง เป็นเพลงที่ตัวเองถนัดอีกด้วยนะครับ ส่วนน้องเป้ที่เสียแชมป์เพราะเป้ ร้องเพลงมา 50 กว่าเพลงแล้วทำให้การเลือกเพลงของตัวเองที่ถนัด เหลือน้อยลง และจึงทำให้ผิดพลาดในการเลือกเพลง และทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ผมก็ยังติดตามผลงานของน้องเป้ รอฟังข่าวดีจากน้องเป้ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากมีข่าวดีจากน้องเป้ ทางช่องของเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคน ได้ทำตามความฝันได้สำเร็จด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ เพราะทุกคนมีความฝันจงก้าวต่อไปให้สำเร็จ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ใน NSP 198 ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ